ครับผม โกจูกับผมเนี่ยเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยประถม1ถึงป.7 โรงเรียนชูศิลป์สมัยชูศิลป์อยู่วัดบูรณารามนะครับ หลังจากนั้นก็ไป โรงเรียนเบญจมะด้วยกัน โกจูก็เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนๆตลอดนะครับมีความจริงใจต่อเพื่อนๆ โกจูเป็นคนที่ คบหาได้สบายใจไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับแล้วก็ค่อนข้างพัฒนาก้าวหน้า นะครับด้านวัฒนธรรมด้านสังคมด้านอะไรพวกนี้ชอบด้านนี้ แล้วก็เริ่มต้นที่ผมกลับจาก เรียนจบเภสัชมาโกจูก็ตั้ง ชมรมดนตรีจีนสีเต็ก แล้วก็พัฒนาทางสังคมด้านนี้มาเรื่อยๆนะครับ ก็ยินดีนะถ้าโกจูได้เป็นนายกเทศมนตรีนะครับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเที่ยวนี้ครับผม
ครับผมเองกับโกจูเป็นเพื่อนกันมาแหลกเด็กๆแล้วก็โกจูเนี่ยเป็นคนที่ทำงานตั้งใจทำงาน เวลาอยู่ในองค์กรต่างๆนะโกจูมันจะเป็นประธานผมมาทำหน้าที่เป็นเลขาและเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ มาวันนี้โกจูเป็นต้นกาต้นแหลกของคนในเมืองทาวังครับมาลงเลือกสมัครเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเราไม่ทิ้งกันครับเราสนับสนุนที่อยากจะให้โกจูเนี่ยในฐานะเป็นเพื่อนของเราเนี่ยมาเป็นนายกอย่าลืมนะครับ พร้อมใจกันวันที่ 28 นี้ไปเลือกกาเบอร์หนึ่งให้กับโกจู
ก็ รู้สึกว่ายินดีที่ทางโกจู ลงเที่ยวนี้นะ แล้วก็ผม ทุกคนในเขต3เนี่ย แต่ละคนก็บอกว่าจะลง เบอร์หนึ่งทั้งนั้นเลยนะแล้วผมก็ฝากไว้ทุกคนว่ายังไงก็แล้วแต่ ขอเบอร์หนึ่งจะยกทีมหรือไม่ยกทีมก็แล้วแต่นะครับแต่ผมเองอ่ะ 100% ยกทีมแน่นอนนะครับ
ไม่เดินที่เราไปก่อน
ผ่านไปแล้วกว่า1 เดือนในการหาเสียงแล้วก็โค้งสุดท้ายแล้วการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ พูดถึงว่าตั้งแต่ เราได้หมายเลขมานะครับผมเองวิทูลอิสระพิทักษ์กุล ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชหมายเลขที่1นะครับพร้อมด้วยสมาชิกทีมนครธรรมาภิบาลประชารัฐ ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครนครศรีธรรมราชหมายเลขที่2ถึง7นะครับ จากเวลาที่เราผ่านมาประมาณเดือนเศษๆที่เราลงไปพบปะกับพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลทั้ง4เขต และเรามีโอกาสที่ไปทำเวทีประชาคมมาถึง7ครั้งนั้นนะครับเราก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนโดยนโยบายของทีมนครธรรมาภิบาลประชารัฐ ที่มีกรอบนโยบาย7ข้อซึ่งเรามีการทำเวทีประชาคม จนมีการประมวลนโยบายออกมาจากพี่น้องทั้งหมด 4 เขตจำนวนประมาณ 4,000 คนที่ได้ตอบคำถามในสิ่งที่พี่น้องต้องการ เราก็ประมวลมาเป็นนโยบายของทีมนครธรรมาภิบาลประชารัฐนะครับ ในวันนี้ก็คือวันที่ 26 มีนาคม 2564 ประมาณเวลา 17.30 น.เราจะมีเวทีประชาคมอีกเวทีหนึ่งเป็นเวทีที่ 8 นะครับ ที่สนามหญ้าตลาดลีวัฒนา ซึ่งในวันนี้เราก็จะได้มีนโยบายที่ชัดเจนไปชี้แจงไปพูดคุยกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ขอเชิญพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกท่านได้ให้เกียรติติดตาม แล้วก็ถ้าท่านมีโอกาสก็ขอเชิญไปเป็นเกียรติณเวทีปราศัยที่ตลาดสนามหญ้าตลาดลีวัฒนาครับ นโยบายที่เราคิดก็คือเราแบ่งกรอบนโยบายเร่งด่วน นโยบายระยะกลาง และก็นโยบายระยะยาว นโยบายเร่งด่วนของเราในขณะนี้ก็คือเรื่องของน้ำประปา ซึ่งพี่น้องก็คงจะทราบว่าในฤดูแล้งนี้ นครศรีธรรมราชของเราโดยเฉพาะในเขตเทศบาลที่มีพี่น้องอาศัยอยู่ประมาณร่วมแสนคนนั้น ก็ประสบปัญหาเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำใช้น้ำประปานะครับ ซึ่งในเรื่องเหล่านี้นั้นเราจะต้องเข้าไปทำเป็นเรื่องแรก เรื่องที่สองก็คือเรื่องของขยะที่จะมีการเก็บขยะ ให้หมดสิ้นไปในแต่ละวันนะครับ ส่วนเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมได้ มีโอกาส ได้เชิญ ผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านการศึกษานะครับจำนวน2ท่านก็คือท่านดร.ส.สมบัติมีสุนทร ซึ่งเชี่ยวชาญในเรื่องของการศึกษาภาคมัธยม เพราะเคยเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช แล้วก็ท่านอีกท่านหนึ่งก็คือท่านผอ.สินเทาบุญขวัญนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจังหวัดนครศรีธรรมราชมา ก็เราคิดว่าในเรื่องของประถมศึกษาในเรื่องของมัธยมศึกษา เราก็คงจะรีบเข้าไปทำโดยด่วน สิ่งเหล่านี้คือปัญหาที่เราจะต้องใส่ใจเข้าไปทำแล้วก็ดูแลเรื่องปากท้องของพี่น้อง ประชาชนที่เดือดร้อนจาก โรคระบาดโควิด -19 นะครับ สิ่งเหล่านี้หลายๆเรื่องที่หมักหมมอยู่ ที่ขาดการบริหารอย่างใส่ใจ เป็นหน้าที่ของทีมนครธรรมาภิบาลประชารัฐที่จะต้องเข้าไปทำโดยเร่งด่วนครับ มีเยอะแยะ
เยอะแยะแล้วนะ
สวัสดีครับ วันนี้มีปลาไส้อีกนะ ตลาดลีตลาดลี
ขอบคุณไทยแล้ว
ขอบคุณหมาขอบคุณหมา สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนคร
สวัสดีครับ
มีให้แล้วก็ว่าต้องเข้าไปอยู่หน้าบ้านเลย
อ๋อไปอยู่หน้าบ้าน
ก็เต็มเลย
โอ้บ้านนี้ไม่ต้องแจกแล้ว ไม่ต้องแจกเลยเอาไว้นี่
นะครับเบอร์หนึ่งสอทอ2 1 7คนครับท่านจะได้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเมืองเทศบาลนคร
อ๋อ ใช่กันนะ อ้าวสวัสดีครับโอ้ลูก bye bye ด้วย bye bye ด้วยไอ้เหี้ยเก่งจังเก่งจัง
สวัสดีครับ
ครับ เอาคืนนี้ฟังปราศัย
ความมั่นควรนะครับ
มีทุกไซนะ ตลาดลี เจ้
เบอร์หนึ่งนายกกาเบอร์หนึ่งสอทอกาเบอร์สองซึ่งเบอร์เจ็ดครับ
คืนนี้มีปลาใสครับมีถ่ายทอดไลฟ์สด เรดิโอคิดถึงจังเปิดดูได้ครับ
เมืองทีมนครธรรมาภิบาลประชารัฐเบอร์หนึ่งครับพี่น้องครับ
นั่นแหละ
กาเบอร์หนึ่งสอทอเบอร์สอง
ฝากยกทีมเลยนะเจ๊นะ ขอบคุณนะ เอ้าเจอกันอีกแล้ว
ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับบริเวณสนามหญ้าตลาดที่วัน
คืนนี้มีปลาใส
เราชนะสอทอ
สวัสดีครับฝากด้วยนะครับฝากด้วย
217 ทีมนครธรรมาภิบาลประชารัฐโกโจวิทูลอิสระพิทักษ์คุณครับ รัฐให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับพี่น้องครับนี้ ครับสวัสดีพี่น้องชาวสวัสดีและทุกท่านครับพี่น้องครับ ทีมนครธรรมาภิบาลประชารัฐนะครับ โดยโกจูวิทูลอิสระพิทักษ์ผล
ยกทีมนะยกทีม อะไร คืนนี้มีป่าไส้คืนนี้มีป่าไส้เปิดดูไลฟ์สดได้ ฝากยกทีมนะ ได้ได้ได้ ครับขอบคุณ
นครธรรมาภิบาลประชารัฐโดยโกจูวิทูล อิสระพิทักษ์ผลนะครับผู้นำทีมนครธรรมาภิบาลประชารัฐ ซึ่งเวลาโกจูซึ่งเวลา